โยม อาจารย์พัชระโยมอาจารย์ฝนนะ พากันมา ถวายปรินเตอร์ กับพัดลมนะปรินเตอร์ไว้สองเครื่องกับพัดลมสองตัว ฝากมอบให้ โรงเรียนบ้านน้ำโจรนะนะ เดินทางมาจากในเมืองนั่นนะ เป็น ครอบครัวที่อุปถากอุปถัมภ์ วัดวังหินอยู่ มานานนะ โยมก็แปดสิบกว่าแล้วนะ นั้น การมาทำบุญนี่ก็ เป็นชื่อของความสุขนะ เรามีความสุข ที่ได้ทำที่ได้ให้นะ มันก็ช่วย ในการที่เพิ่มกำลังจิตกำลังใจกำลังบุญของเรา ในการให้ดำเนินชีวิตอยู่อย่าง เป็นปกติสุขนะ ช่วงนี้ก็อยู่ เดือนมีนานะ ในวันที่สิบห้า สิบหก ใครจะไป เข้าคอร์สที่วัดวังหินก็ไปนะ ก็แค่รู้นะ อาทิตย์หน้าก็ว่าจะไปแจกของเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอยู่เหมือนกัน ที่ทำกันทุกเดือนทุกเดือนนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคอร์สก็แต่ก็ไปนะ พรุ่งนี้ก็จะได้ พาช่างไปดูบ้าน หลังที่จะ ทำใหม่แล้วนะ ไปดูอีกทีนึงว่าจะยังไงนะ ไปดูแล้ว ถ้าทำแค่ เพิง ชานออกมาก็ใกล้พังเพเต็มทน อยู่อีกไม่นานนะนะ อาจจะต้องทำเป็นหลังใหม่ห้องเดิมนะ ทำห้องน้ำในตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้สะดวก ก็ทำได้ก็ทำไปนะ ตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย ดีว่าวัสดุเราบางส่วนก็พอมีอยู่แล้วบ้าง พวกเสาพวกอิฐ อะไรต่างๆ อุปกรณ์เหล็กหลังคาต่างๆก็อาจจะ ซื้อเสริมไม่มากนะ ก็จะได้ทำให้มันแล้วเสร็จ ปีนี้เห็นว่าพายุจะเข้ามาเร็วนะ เข้ามาเร็วแล้วก็แรงเนี่ย นั้นใครมีลูกหลานก็ นำมาสมัครบวชนะสามเณรนะ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย เด็กๆก็เริ่มทยอยเข้ามาสมัครช่วงนี้ อันนี้ก็สมัครมาสอง ก็เป็นห้าแล้วที่นี่นะ เด็กน้ำโจร ก็ไปกันทุกปีทุกปี เวลาไม่ช้าไม่นานนะ แต่พรุ่งนี้จะเข้าไป โรงเรียนนะ เอาพัดลมอะไรไปมอบเนี่ย สอบถามเพิ่มเติม เด็กนักเรียนก็ใกล้สอบทุกวันนี้นะ น่าจะสอบสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี่แหละ เตรียมตัวสอบกัน นั้นพวกเราก็ ทำหน้าที่ของเรานะ เท่าที่เราทำได้ เราช่วยเหลือเจือจุนสนับสนุน ทำสิ่งไหนสิ่งใดได้ก็ทำนั่นความสุข ของเรานะคือการได้ พัฒนาตัวเองนี่แหละ เป็นผู้ที่ไม่ห่างจากฌานพุทธเจ้าว่า ถ้าเราระลึกถึง มีฌานอยู่มีปัญญาอยู่อย่างนี้นะเห็นความเกิดดับของมันนะ เป็นผู้ที่สมปรารถนานะหนึ่งเรามีศีล สองเรามีการให้ทานนะ สามมีฌานแล้วก็สี่มีปัญญาเนี่ย เป็นผู้ที่สมประสงค์จะสำเร็จสมประสงค์ตาม ความมุ่งมั่นปรารถนาของเรา ถ้าเราต้องการต้องการหวังสิ่งใดอะไรต่างๆนะอันนั้นความสำเร็จอยู่ที่กำลังใจของเรานี่แหละ กำลังใจของเราถ้า มันดีอย่างเงี้ยมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ใน ชีวิตเรา บางทีถ้าใจเรามัน มันเป็นยังไงนะนะมันก็จะดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเราบางที มีเรื่องแย่ๆมีสังคมแย่ๆที่ ผ่านเข้ามาเนี่ยนะ บางทีมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละทำเราเป็นคนที่เป็นยังไงนะ มี คนที่ชอบช่วยเหลือมีจิตเมตตานะ มีความ กรุณาไหมอย่างนี้มันอยู่ที่การที่เราได้ <coughs> เริ่ม นะฝึกฝนลงมือปฏิบัตินะ บางคนไม่เคยทำ อะไรเลยเนี่ยไม่เคยทำความดีอะไรต่างๆไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยสวดมนต์อะไรเลยเนี่ยบางทีชีวิตเรามันก็เครียดเกินไป นะเครียดจนเกินปริมาณงานนะ แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนที่ ตัวเราอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้บางที จากความโชคร้ายก็ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ความซวยมากก็จะเป็นซวยน้อยอย่างนี้นะ อย่างมี เศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยนะอยู่แถวอยุธยา แต่ก่อนแกก็ไม่เคยเชื่อเรื่อง เรื่องของการประพฤติปฏิบัติเลยนะ แกก็ไป ฟังไปฟังธรรมะแล้วก็แกก็ลองทำดู ไม่เคยทำแกก็ทำดูแกก็ นั่งสมาธิ ภาวนาไปมันละ ยี่สิบสามสิบ นาทีก็ทำไป วันหนึ่งมันต้อง ส่งของไปที่จีนนะ เพิ่นของล็อตนั้นมันยี่สิบคอนเทนเนอร์มันมันมีของติดเชื้อรา มันพบของได้ส่งไปมันติดเชื้อรา ซึ่งมันก็คงจะเสียหายไม่ใช่น้อยเลย ถ้าเขาปฏิเสธเขาก็สามารถทำได้ นะแต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละดลจิตดลใจว่า ให้ว่าเออไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวอันไหนเสียก็คัดออก แต่ว่าคราวหน้าอย่าให้มีอีกก็แล้วกันอย่างนี้ พอเราก็รู้ดีแล้วว่าอุปนิสัยของคนจีนเขาเป็นคนที่ perfect นะ เป็นคนที่ขยันแข่งกันเพราะว่าประชากรเขาเยอะ นั้นคนจีนคนญี่ปุ่นก็ตามก็จะมีความ มีระเบียบในการทำงานมาก บางทีทำงานจนตายนะบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเนี่ย ทำงานแข่งขันกัน เอาเป็นเอาตายเนี่ยนะ บางคนนอนหลบสลับ นอนหลับสลบอยู่ข้าง ฟุตบาทริมทางอะไรอย่างเงี้ย เห็นภาพอย่างนี้กันอยู่บ่อยๆนะ อันนี้คือ ความเป็นไป อันนั้นนี่มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ว่าเรานั้นเริ่มเริ่มต้นยังไง เรา ดำเนินชีวิตของเรายังไง มันจะดึงอะไรเข้ามาสู่จิตสู่ใจเรามันจะเวียงอะไรเข้ามาอย่างนี้ อย่างพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นคนที่มีบารมีมาก อันนั้นพุทธบริษัทต่างๆที่เข้ามานี่จึงเป็นผู้ที่ ทำให้ท่านนั้นได้เกิดความปลาบปลื้มปีติเป็นโดยส่วนมาก คนต่างๆที่เข้ามาแวดล้อมหาท่าน นะไม่ว่าจะเป็นอัครสาวกเป็น สาวก พุทธบริษัทอะไรต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ที่บริวารแวดล้อม อันนั้นเพราะสิ่งที่พระองค์นั้นได้ได้ทำมานะเพราะอะไรเพราะในสมัยแต่ก่อนนี่ท่านก็สร้างสั่งสมบารมีของท่านนะ ทำอะไรท่านก็ทำเต็มที่ นะช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือเต็มที่นะบางครั้งแม้ต้องสละ เลือดเนื้อ นะสละชีวิตอย่างนี้ ท่านก็ทำเต็มที่นะนั้นการกระทำนี่มันอยู่ที่เราลงมือกระทำ เราไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั้นไปอ่อนวอนร้องขอบนบานศาลกล่าวอะไรจากใครที่ไหนนะ นะมันอยู่ที่เรานั้นได้ลงมือกระทำ มันอย่างที่ครั้งหนึ่งพระปุณกะ เป็นหนึ่งในสิบหกของลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวลีนะ นะสอบถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมคนเรานี่ถึง บนบานศาลกล่าวถึงไหว้ สวดมนต์อ้อนวอนร้องขอเทวดา นะอะไรต่างๆเนี่ย พระเจ้าก็บอกว่านั้นเพราะเพราะความกลัวเพราะความที่เขาอยากเกิดเป็นเทวดาอยากเกิดเป็นคนร่ำรวยอยากเป็นคนดีอยาก ที่จะมีอยู่มีกินนั่นแหละ แล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าความกลัวบ้างความอยากบ้าง ในใจเรานี่แหละ เพราะความกลัวตัณหาเพราะความมีตัณหา <coughs> ทำให้เกิด กลายเป็น เรา ทำการสวดมนต์อ้อนวอนร้องขอสิ่งเหล่านี้ ซึ่ง ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เรานั้น สมประสงค์สำเร็จได้ตามที่เราร้องขอได้เลย เพราะทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ เรานั้นได้ ลงมือกระทำนะ อย่างที่หลวงตาเทศเมื่อเช้านะนะที่พระสูตรในฐานะห้านะนะที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ อ้อนวอนร้องขอในสิ่งเหล่านี้ได้ นะไม่ขอไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ให้ต้องพลัดพราก ไม่ให้ต้อง นะ ไม่ประสบกับสิ่งที่ ตนเองทำไว้ไม่ได้นะแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเลือกสรรเองทั้งหมด เราเป็นคน ผลิตดวงให้กับตัวเองว่างั้นเถอะ เป็น <coughs> คนทำดวง เป็นคนผลิตดวงให้กับตัวเองเนี่ยเราต้องการดวงยังไง ดวงดีดวงไม่ดีอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะอยู่ที่ตัวเรานะ นะฉะนั้นแล้วนี่เราพยายามรักษาใจเราจะให้มันห่างเหิน ในทานในศีลในเรื่องของฌานในเรื่องของปัญญาอย่างนี้ ในเรื่องของฌานก็ ชั่วเท่าลัดนิ้วมือท่านว่า ในแต่ละวันนี่นะ ไม่ต้องอะไรมาก ชั่วเท่าลัดนิ้วมือเนี่ย นั่นเราบอกว่าเราไม่มีเวลาปฏิบัติอย่างนี้ถ้าเรามีเวลาหายใจอยู่ใช้ได้นะ ชั่วลัดนิ้วมือก็แค่ลัดนิ้วมือเดียวอ่ะนะ เรามีสติสัมปชัญญะขึ้นมานะช่วงไหนก็ได้นี่ ช่วงตื่นนอนช่วงกลางวัน นะ ช่วงจะนอนได้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้จำกัดในอิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอนเนี่ยสามารถทำได้ นอนก็ยังเป็นการภาวนาได้นะ อันนั้นแล้วนี่ มันอยู่ที่เราฉลาดในการทำนั่นแหละ ความชอบความชังต่างๆดูเราติดอะไรไหม ติดในการแต่งตัวติดในการอยู่การกินอย่างนี้ นะเราติดในสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเราก็พิจารณามันนี่แหละ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะชอบไปทุกเวลาหรอก กินไปมันก็ไม่ใช่ว่าอร่อย มันก็อร่อยอยู่แค่ลิ้นนี่แหละ เรื่องของลิ้นนี่ก็สำคัญนะอายตนะเนี่ย <coughs> ตาหูจมูกลิ้นกายนี่นะ อายตนะทั้งห้านี่ เราเห็นว่าอายตนะลิ้นเนี่ยนะมันรุนแรงนะ เพราะว่ามันชวนให้ ตาหูจมูกลิ้นเนี่ยมันไปด้วยกันนะนะ ทั้งตาหูจมูก กายมันไปด้วยกัน ลิ้นนี่ไม่ธรรมดา อันนั้นนี่เราเห็นมันในส่วนนี้เราก็พิจารณามัน นะถ้าพิจารณาดีๆเรื่องของลิ้นท่านว่าได้บรรลุถึงพระอนาคามีเลยทีเดียวนะ แล้วเราก็มองวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างนี้ เวลาที่เราดำเนินชีวิตอยู่แล้วก็อยู่กับโลกนี่แหละ อย่าไปแปลกแยกโลก โลกเขาเป็นอะไรยังไงแล้วก็เป็นไปตาม นั้นนะนะแต่ว่าไม่ ปีนเกลียวกับโลกท่านว่า นะไม่ปีนเกลียวกับมันก็คือดูความเป็น ธรรมชาติความเป็น ธรรมดาของสรรพสิ่งเหล่านี้ เราเกิดมานี่กว่าเราจะได้มาอายุมาขนาดนี้ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเหลืออีกกี่วันนะ อย่างญาติโยมที่มาเยี่ยมเนี่ยแปดสิบกว่าแล้วนะ แปดสิบสี่ แปดสิบห้าแล้วนี่นะ ก็โอ้ สังขารมันร่วงโรยนะ แต่ก็ยังหมั่นอยู่ในคุณงามความดี ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านะตักบาตรทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจิตใจมันได้อยู่กับกับศีลกับทานแล้ว อันนี้เราก็ไม่ต้อง สงสัยว่าเออมันจะมีทุกขติหรือว่าสุคติเป็นที่ไปอย่างนี้ ก็อยู่ที่อุปนิสัยเรานี่แหละ ถ้าเราสั่งสมคุณงามความดีอย่างนี้ไว้บ่อยๆมันก็จะทำให้ติดจิตติดใจของเราอย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จิตใจของเรามันอยู่ในบุญกุศล มันอยู่ในมหากุศลจิตทั้งแปดดวงเนี่ยนะมันก็นำพาให้เราได้ไปเกิด นะทั้งมหากุศลเนี่ย แต่ถ้าเราปล่อยให้อกุศลครอบงำนะทั้งสิบสองดวงเนี่ยมันครอบงำใจเราบ่อยๆเข้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์เราก็ดูเปอร์เซ็นต์เอา ว่าแต่ละวันเนี่ยเราถูก อะไรมันครอบงำใจเรานะ นั้นทั้งสองอย่าง ทั้งกายทั้งใจเรานี้เรา ใช้มันทำอะไร ใช้ทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากันเป็นบุญหรือเป็นบาปมากกว่ากันนี่ นะมันสามารถที่จะ อยู่ได้ประพฤติปฏิบัติได้ ดังนั้นเรื่องของกายของใจมันก็จึงเป็นเรื่องที่ว่าเรามีทุกคนทุกวัน นะเรื่องของกาย เราก็ทำไปตามสมมติเขาเรียกว่าเป็นสมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมติ ถ้าเรื่องของใจเราก็เห็นอารมณ์ปรมัตถ์ได้ ได้ชัด เราก็เห็นทำตามปรมัตถ์อย่างนี้ เรื่องกายเป็นเรื่องของสมมติเรื่องใจเป็นเรื่องของปรมัตถ์อย่างนี้เราก็จะเห็น เวลาบางทีเราฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเงี้ยบางทีก็ทำในเรื่องของสมมตินี่แหละเอาร่างกายนี่แหละทำความดี เอาวาจาเรานี่แหละประกอบคุณงามความดีต่างๆ ส่วนจิตใจเราเนี่ยเราก็ ทำแล้วก็แล้วไปคืออารมณ์ปรมัตถ์เราก็เรียนรู้อารมณ์นั้น ทำเสร็จแล้วก็ทิ้งทำเสร็จแล้วก็ทิ้งอย่างนี้นะแล้วก็เรียนรู้อย่างนี้เลยทั้งสองส่วน ให้มันควบคู่ไปด้วยกันไม่แบกไม่ยึดเอาไว้ แบกยึดเอาไว้แม้กระทั่งความดีก็เป็นภาระบางทีทำเสร็จแล้วมันก็แล้วละ ความดีมันก็เกิดขึ้นกับ กายวาจาใจที่เราได้กระทำลงไปนั่นแหละ มันไม่ได้ว่าต้องไปรอให้ให้ผลนะอันนั้นอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนของสมมติที่มันรอให้ผล ภพหน้าภพที่สามภพถัดไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรื่องของปรมัตถ์นี่มันได้ทำแล้วมันก็เป็นผลที่ดี ของมันขึ้นมาอยู่แล้ว แค่เราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน แนวคิดใหม่ชีวิตเรามันก็เปลี่ยนไปนะ ชีวิตมันก็เปลี่ยนไป ปัญหามันก็มีมาให้เราแก้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นแหละเราก็แก้ไป ไปตามสมมติไปตามความจริงที่มันเกิดขึ้นนะนะ อะไรแก้ได้เราก็แก้อะไรแก้ไม่ได้เราก็วางไว้อย่างนี้ เหมือนอย่างมี <coughs> ภาษิตนะของ มหายานนะ บอกว่าปัญหาอะไรที่เรา แก้ได้นี่เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปเครียดกับมัน เพราะว่ามัน แก้ได้ใช่ไหม ส่วนปัญหาใดที่มันแก้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปเครียดกับมัน นะไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปเครียดกับมัน เห็นไหมถ้าแก้ได้ก็ดีแล้วใช่ไหมล่ะก็แก้ไปถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปเครียดกับมันเพราะมันแก้ไม่ได้ไงถ้ามันแก้ได้มันก็คงแก้ได้ไปแล้วอย่างนี้ บางสิ่งบางอย่างมันมันก็ไม่ต้องแก้ดอก นะมันก็การไม่แก้ก็คือการแก้ไขบางที โดยเฉพาะยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งนะเรื่องของใจเรื่องของ ภายในเรื่องของปรมัตถ์นี่นะ แต่ถ้าภายนอกก็ต้องแก้ไปตามสมมตินี่แหละ มีหน้าที่โดยสมมติเราก็ทำไป นะแต่ว่าหน้าที่โดยปรมัตถ์นะมันแก้ไม่ได้สมมตินี่ข้างนอกนี่มันแก้ได้ อันนี้เราก็ทำให้มันถูกที่ถูกทางแค่นั้นเอง มีอะไรที่เราจะ ทำได้เนี่ยมันก็เป็นบุญของเราทั้งนั้นแหละ เราทำไปมันไม่สูญหายไปไหนนะ นะ ทำไม่สูญหายมันมีแต่จะ ให้ผลของมันเป็นผลของมันนั่นแหละเป็นคุณงามความดีเป็นความ ชื่นจิตชื่นใจนะมันก็เซฟไปในสัญญาขันธ์ นะสังขารขันธ์เรานี่แหละอุปนิสัยมันก็ติดจิตติดใจเราไปนี่แหละมันก็มีพลังทีนี้ มีพลังในการดึงดูดผู้คนดึงดูดนะ เพื่อนร่วมงาน เรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามา ก็อยู่ที่เรานั้นได้สร้างเหตุ นะสร้างปัจจัยให้กับตัวเองนะ อันนั้นก็ ให้พวกเราได้ นำไปพินิจพิจารณาในส่วนนี้ นะก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน